สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่วาก็จะพามาดูเด็กๆนะคะ เขาตื่นเต้นอะไรกัน แม่วาเพิ่งจะได้รับพัสดุนะคะ มาหนึ่งกล่อง เพิ่งจะมาส่ง หมาดๆเลยนะคะ ก็รีบเอามานะคะ เพราะว่าตั้งหน้าตั้งตารอพัสดุกล่องนี้อยู่นะคะ ได้มาก็รีบเอามา เปิดให้เด็กๆ แล้วก็เอามาประกอบ ให้กับเด็กๆนะคะ พัสดุกล่องนี้แม่วาเป็นคนสั่งเองนะคะ สั่งที่ลับเล็บแมวนะคะ เอามาให้กับเด็กๆเขาได้เอาไว้เล่นกัน ไม่ได้ใหญ่โต โอโถงอะไรมากมายนะคะ มันเป็นชิ้นเล็กๆ อันไม่ใหญ่นะคะ อันเล็ก นิด แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ และ เป็นอันเล็ก แล้วก็เล็กมากไปเลยนะคะ ก็สั่งเอามาให้เด็กๆเขาไว้เล่นแก้ขัดกันนะคะ เอาไว้คลายเครียดกัน ก็ ลงทุนนะคะ ทุบกระปุกออมสิน อืม น้องบุญธรรม <laughs> ไปส่องดูนะคะ ว่าในกระปุกยังมีอีกไหม ไม่มีแล้วลูก ไม่ต้องไปดูหรอกลูก แม่ แม่จกออกมาหมดแล้วลูก นี่แม่จกยอมทุบกระปุกเลยนะคะ เพื่อ พัสดุกล่องนี้เลยนะคะ เห็นเด็กๆเขาไม่มีของเล่นกันเลยนะคะ แม่วาก็กลัวลูกๆเครียด ก็ตามอัตภาพนะคะ ทุนมีแค่ไหนก็สั่งเอามาแค่นั้น ก็งบมีน้อย ลูกก็เอาชิ้นเล็กๆไปก่อนนะคะ ก็ พอให้เขาได้เล่นหายอยากให้เล่นได้คลายเครียดกันนะคะ ก็เอามาก็ไม่ ไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวัง ลูกๆเขาก็มาเล่นกันนะคะ ก็ตื่นเต้นกัน คนที่ตั้งใจซื้อนะคะ ที่ให้ลูกๆก็จะได้เล่นกันก็ ไม่ผิดหวังนะคะ ลูกๆทำให้แม่วาไม่ผิดหวังเลย เขาก็ตื่นเต้นกัน เขาก็เล่นกันนะคะ พากันเล่นกับสิ่งที่แม่ซื้อให้ ถึงจะไม่หรูหราโออาใหญ่โตอะไรนะคะ แต่ก็เขาก็สามารถนะคะ ทำให้เขามีความสุขได้ แค่นี้ก็ เราเป็นคนซื้อ เราเป็นผู้ให้ เด็กๆ ลูกๆเราชอบ เราก็ดีใจนะคะ ว่าเออเรา ตั้งใจแล้วที่ว่าจะให้เขาเล่นกันคลายเครียด เขาก็ดีใจดูเขาตื่นเต้นกัน แล้วเขาก็พากันเล่นกันนะคะ ก็นั่งดูนะคะ นั่งถ่ายคลิปด้วย แล้วก็นั่งดูไป แล้วก็ รู้สึกดีใจนะคะ ดีใจมาก ก็ภูมิใจนะคะ เรา เป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ เราก็ไม่ได้หรูหราหวือหวา อะไรมากมาย เราก็มีแค่ไหนเราก็อยู่กันแค่นั้นนะคะ เราก็กลัวแม่วากลัวลูกๆเครียดนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาจะไม่มีของเล่นอะไรกันเลย แม่วาก็พยายามสรรหานะคะ ของเล่นนู่นบ้างนี่บ้างก็พยายามให้เขาได้มีเล่นกับเขาบ้างคลายเครียด ไปเจอลูกบงลูกบอลร้าน ยี่สิบ บาทนะคะ อันไหนมันเป็นของเล่นให้เขาพอเล่นได้นะคะ แม่วาก็จะสรรหามาให้กับลูกๆนะคะ ถึงว่าจะไม่ต้องชิ้นใหญ่อะไรมากมายนะคะ แต่ลูกๆของแม่วาเขาก็มีความสุขนะคะ ดูนะคะ ตามอัตภาพ เขาก็ตื่นเต้น เขาก็พากันเล่นกันนะคะ ก็ดูนะคะ มันก็เป็นภาพความน่ารักนะคะ ความสุขของเขา เห็นเขามีความสุขกันนะคะ แม่วาก็ดีใจนะคะ ลูกๆจะได้ไม่เครียดนะคะ บางครั้งเขา แม่วาเห็นเขานอนกันนะคะ บางทีเห็นเขานอนคนละมุมละมุมอย่างเงี้ย เขาไม่มีอะไรเล่น แม่วาก็นึกถึงแบบ เออ เครียด ก็เลยนึกแต่ว่า เออ เราลองมีอะไรที่เราพอจะซื้อให้ลูกเราได้ แม่วาก็เลยไปดูใน Lazada มันก็ไปเห็นที่ลับเล็บแมวนะคะ อันเล็ก ก็คิดว่าราคาก็สามารถหยิบจับได้ ก็สั่งนะคะ สั่งเอามาให้กับเด็กๆ วันนี้ก็เพิ่งจะเอามาส่ง ก็พยายามนะคะ มีเงินก็พยายามเก็บใส่กระปุกไว้บ้างนะคะ ก็ถึงเวลาก็ต้องวันนี้นะคะ ก็ได้เวลาแคะนะคะ แคะกระปุกมาจ่ายค่าพัสดุให้กับลูกๆนะคะ ก็ได้มาหลายชิ้นนะคะ เดี๋ยวแม่วาก็จะเอาไปแบ่งให้กับพวกพี่ๆในห้องแต่ละห้องนะคะ ก็แบ่งๆกันเล่นกันไป ก็คงจะคลายเครียดกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ ดูนะคะ เขาก็ตื่นเต้น เขาก็เล่นกัน ก็คิดว่าพวกพี่ๆในห้องเขาก็คงจะเล่นกันนะคะ ถ้าเรามองนะคะ ที่ลับเล็บกับแมวนี่มันก็จะต่างกันนะคะ แมวจะใหญ่กว่าที่ลับเล็บนะคะ แต่ก็สามารถรับได้นะคะ ไม่ซีเรียสอะไรเขาก็รับเล็บกันได้ เอามานี่เขาก็ทดลองรับกันแล้วนะคะ เสียงฟากฟากเลยก็ตอนนี้ก็ตื่นเต้นไอ้ตุ๊กตานะคะ เพราะมันมีขนนก ตื่นเต้นตรงขนนกกันเนี่ยแหละค่ะ พี่มีบุญเดินโยกเยกโยกเยกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ความสุขของเด็กๆเขา หนึ่ง บางทีเขาไม่เคยเห็น ไม่เคยได้เล่นอะไร แล้วเวลาเราซื้อนะคะ ซื้อมาให้เขา หนึ่ง เขาก็ ก็จะตื่นตาตื่นใจ แล้วก็บางครั้งก็อยากเล่นกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเล่นกัน แม่วาก็จะพยายามนะคะ เห็นของเล่นอะไรที่มันแปลกๆ ที่ว่าแมวสามารถเล่นได้ แม่วาก็จะพยายามซื้อนะคะ ที่ว่ามันไม่แพงมากเกินไปที่ว่าแม่วาสามารถจับต้องได้ จับซื้อได้นะคะ นี่นะคะ เขาก็เล่นพากันเล่นนะคะ พี่มีบุญก็เริ่มเข้ามาสำรวจกับน้องๆนะคะ เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายมาแล้วนะคะ ตัวพองมาเลย กล่องก็มีประโยชน์นะคะ กล่องก็มีประโยชน์เล่นได้ อืม ยืนตาพองเลยนะคะ พี่มีบุญของเรา ถ้าพี่มีบุญเขา ว่างๆนะคะ เขาก็จะมานอนเล่นกับน้องๆ แต่ไม่ค่อยเล่นนะคะ พี่มีบุญไม่เล่น ของแบบนี้ไม่ค่อยเล่น น้อยครั้งนะคะ ที่เขาจะครึ้มอกครึ้มใจจะ เล่นนะคะ จะลับเล็บ นอกจากอารมณ์ดีจริงๆนะคะ แต่ถ้าว่าให้มาเล่นรวมกับพวกน้องๆ แล้ว แบบ เฮฮารุมกันอย่างเงี้ย พี่มีบุญเขาไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่านิสัยมีบุญเขาเป็นแมวที่สันโดษ เขาชอบสุขุมนะคะ เขาเป็นแมวสุขุม เล่นกันไม่หยุดเลยนะคะ เล่นกันไม่หยุดเลย ก็มีความสุข ก็ประกอบไม่ยากนะคะ เข้ามาเป็นชิ้นส่วน เดี๋ยวแม่วาก็มาหมุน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 เอา ก็จะไปให้ให้พวกพี่ๆนะคะ ข้างบนห้องคนละอันละอันก็ยังดีนะ ห้องละอันนะคะ ก็ให้เล่นแบ่งกันเล่นคลาย เครียดกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่วามีเงินก็เดี๋ยวก็จะ ค่อยๆทยอยซื้อให้กับเด็กๆนะคะ ให้มีเพียงพอกันเล่นนะคะ ตอนนี้ก็แบ่งๆกันเล่นไปก่อน ตอนนี้เด็กๆในบ้านก็ มีความสุขดีนะคะ ตอนนี้เขาก็ เหมือนก็ ยังแมวนะคะ เขาก็คงไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาขาดสิ่งใดไป มีใครหายไปบ้าง ก็เขาก็ไม่รู้นะคะ เขาก็เล่นกันตามภาษา ส่วนมากเขาเคยเล่นอยู่กับใคร เขาก็จะติดเล่นกับ คนนั้นไปนะคะ นี่นะคะ เขาก็ กินได้นอนหลับนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็มีความ อบอุ่นภายในบ้านนะคะ ตอนนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ฝนก็ตกมาทุกวัน แม่วาก็กลัวนะคะ ตอนนี้อากาศมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็กลัวเด็กๆในบ้านนะคะ อากาศเปลี่ยนทีไรก็ แมวที่ภูมิต่ำก็จะมีอาการป่วย แม่วาก็ต้องคอยดูแลเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าตอนนี้เด็กๆส่วนมากก็จะปกติกันนะคะ กินได้นอนหลับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ที่เมตตาอาหารให้เด็กๆเขาได้กินอิ่มกันในทุกๆมื้อนะคะ กราบขอบพระคุณ ทุกๆความเมตตานะคะ ที่ทุกๆท่านเอ็นดูเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วา ให้มีอาหารกินอิ่มกัน ให้มีทรายแมวใช้กันนะคะ ก็แม่วาไม่ได้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ผู้ที่คอยช่วยเหลือมาตลอดกันทุกๆท่านนะคะ แม่วาก็คงจะแย่ เพราะว่าแม่วาก็ไม่มี ทุนทรัพย์นะคะ ที่จะเลี้ยงพวกเขาได้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เมตตา เด็กๆเสมอมานะคะ ผู้ที่ปิดทองหลังพระ ผู้ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ ไม่ได้เอ่ยนาม แต่ท่านก็เมตตาเด็กๆมาตลอดนะคะ ผู้ที่คอยช่วยเหลือเด็กๆมาตลอด ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ นี่ก็ คงจะเป็นอีก ภาพนะคะ ภาพที่ ทุกๆท่านที่ได้เมตตาเด็กๆนะคะ ท่านได้มองดู เห็นเด็กๆเขามีความสุขแล้ว ท่านก็คงจะ อุ่นอิ่มใจนะคะ มิใช่น้อย ก็ต้องขอบพระคุณทุกๆความเมตตา แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่ทุกๆท่านส่งให้กับบ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมา กราบขอบพระคุณทุกๆการรับชมคลิปนะคะ ทุกๆท่านก็อย่าข้ามโฆษณาเลยนะคะ ช่วยรับชมโฆษณาเพื่อเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆแล้วก็แม่วานะคะ ขอกราบขอบพระคุณทุกๆการรับชม คลิปของเด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ